จีนเตรียมพิจารณาคดีอดีตตัวเก่งประธานาธิบดี เป็นสัญญาณเตือนสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์หัวแข็ง สาวจีนยุคใหม่ไม่ตามกระแสแต่งงาน มีความสุขกับการทำงานและรับเงินเดือนสูงๆ จากนั้นไปทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ทาขนมปังรสเบียร์ เมนูสุดฮิตจากอิตาลี
สุขได้ทุกวันกับบัตรเครดิตอีออน ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่เกาะกระแสโลกกับผมอิทธิเดชบุญทิตตานนท์
และดิฉันชื่นจิตเจริญพงษ์ชัยค่ะเกาะกระแสโลกกลับมาพบคุณผู้ชมเป็นประจำอีกแล้วค่ะจันทร์ถึงศุกร์ สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปสำหรับใครนะคะที่อยากร่วมแสดงความคิดเห็นกับรายการเราค่ะก็เข้าไปได้ที่แฟนเพจของเราใน Facebook เกาะกระแสโลก Media News Channel แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางในการรับชมสดๆพร้อมกันทั่วโลกค่ะไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บักกะบู ดอท ที วี ค่ะ
ครับผมพรุ่งนี้แล้วนะครับที่ทางการจีนเนี่ยจะเริ่มกระบวนการพิจารณาคดีครั้งประวัติศาสตร์เลยนะครับก็คือการไต่สวนเอาความผิดกับนายโปซีไหลนั่นเองนะครับนายโปซีไหลนี้ครั้งหนึ่งนะครับเคยเป็นถึงตัวเก่งที่จะก้าวขึ้นมาในตำแหน่งประธานาธิบดีต่อจากนายหูจินเทาเลยนะครับแต่ปรากฏว่าชะตาพลิกผันนะครับจากดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับตอนนี้ก็ต้องกลายเป็นผู้ต้องหาในความผิดหลายคดีเลยทั้งคอร์รัปชันแล้วก็ใช้อำนาจหน้าที่ในทางมิชอบด้วยนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะคือถ้ามองเผินๆเนี่ยจะพูดว่าคนทำผิดก็สมควรรับโทษแล้วก็ได้นะคะจะพูดแบบนี้ก็ได้แต่ว่าในสายตาของนักวิเคราะห์ค่ะพวกเขามองว่าการที่นายโปเนี่ยต้องกลายมาเป็นผู้ต้องหาข้อนี้ข้อนั้นเนี่ย
อืมครับ ครับ
ไม่ใช่เรื่องของความยุติธรรมค่ะแต่ว่าเป็นเรื่องของการเมืองที่คนใหญ่คนโตในประเทศจีนเนี่ยต้องการที่จะกำจัดนายโปให้พ้นทางไปเพราะไม่ชอบค่ะที่นายโปคนนี้เนี่ยมีท่าทีโอหังแล้วก็ชอบจะไม่เห็นหัวใครแต่ผลพลอยได้ค่ะก็คือการที่จีนจะส่งสัญญาณไปยังบรรดาผู้ว่าพวกข้าราชการต่างๆนะคะว่า
อืม ครับ
เขาเนี่ยเอาจริงแล้วกับใครที่ฉ้อราษฎร์บังหลวงทั้งหลายเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ
อืม ครับ ครับนับตั้งแต่ถูกจับตั้งแต่กลางปีที่แล้วนะครับในที่สุดรัฐบาลจีนก็ประกาศจะเริ่มการพิจารณาคดีต่อนายโปซีไหลในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้นะครับโดยเขาถูกตั้งเขาถูกตั้งสองข้อหาหนักนะครับก็คือคอร์รัปชันแล้วก็ใช้อำนาจหน้าที่ในทางมิชอบ ซึ่งทางครอบครัวของนายโปก็ออกมายืนยันว่านายโปเนี่ยจะปฏิเสธในทุกข้อหาเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะขอต่อสู้คดีเนี่ยให้ถึงที่สุด แต่ต้องบอกว่าโอกาสที่จะได้รับอิสรภาพของนายโปนั้นแทบจะปิดตายก็ว่าได้นะครับ
อืม อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยเลยนะครับ ที่ว่ามีใครเนี่ยจะสามารถเอาตัวรอดจากคดีในลักษณะนี้เนี่ยได้เลยแม้แต่คนเดียว
ค่ะ อือฮึ
และที่สำคัญรัฐมนตรีกระทรวงข่าวสารของจีนก็ออกมาบอกชัดเจนนะครับว่าห้ามสื่อมวลชนเข้าไปรายงานความคืบหน้าของคดีภายในศาลอย่างเด็ดขาด
อืม
ถ้าใครเนี่ยอยากจะได้ข่าวก็ไปลอกเอามาจากสำนักข่าวซินหัว
อืม
ซึ่งเป็นสำนักข่าวทางการของจีนเอาเองนะครับ
ค่ะ ด้านนักวิเคราะห์นะคะที่ก็มีทั้งอาจารย์มหาวิทยาลัย นักรัฐศาสตร์ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญการเมืองของจีนค่ะ ต่างบอกกันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าการนำตัวนายโปขึ้นศาลเนี่ยไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลจีนทำไปตามแค่แค่ทำตามกระบวนการยุติธรรมเท่านั้น คืออยากจะหาคนผิดมามาลงโทษอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าหลักใหญ่เนี่ยคือใจความอยู่ที่การเมืองนั่นเอง
ครับ
เรื่องแรกค่ะ คือพรรคคอมมิวนิสต์จีนต้องการที่จะลงโทษนายโปที่เคยทำตัวไร้มารยาทด้วยการเสนอระบบการปกครองค่ะ ที่ตัวเองเนี่ยใช้ตอนเป็นหัวหน้าพรรคคอมมิวนิสต์ประจำมณฑลฉงชิ่งนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเป็นการข้ามหน้าข้ามตาในหูจินเทา ประธานาธิบดีในขณะนั้น รวมถึงในสีจิ้นผิงค่ะ ผู้นำคนปัจจุบัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เป็นแค่ว่าที่เท่านั้นค่ะ
อืมครับผมเรื่องต่อมานะครับก็คือ นายสีจิ้นผิงเนี่ยซึ่งตอนนั้นกำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นประธานาธิบดี
อืม
รู้ดีนะครับว่าสมาชิกในพรรคระดับสูงหลายคนเนี่ยให้การสนับสนุนนายโปอยู่ แล้วก็มีข่าวลือจากคนกลุ่มนี้แหละครับว่าพยายามจะใช้กำลังภายในเนี่ยอย่างเต็มที่เลย เพื่อที่จะผลักดันให้นายโปขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีแทนนายสีก็เลยจำเป็นจะต้องกำจัดเสี้ยนหนามให้เร็วที่สุดนะครับ ไม่เช่นนั้นเขาอาจจะไม่มีวันนี้อย่างแน่นอนครับ
ค่ะ อีกเรื่องนะคะก็คือการที่นายโปเนี่ยชอบที่จะตั้งกฎข้อบังคับของตัวเองขึ้นมา เพื่อใช้ในการปกครองมณฑลฉงชิ่งค่ะ ซึ่งทางการทางส่วนกลางของพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยจะชอบใจเท่าไหร่
ครับ
เพราะเหมือนกับว่าไม่เห็นหัวพรรคเลย
ครับ
ซึ่งคนพวกนี้ค่ะก็เริ่มมีมากขึ้นในวงการในวงราชการจีน ก็เลยต้องมีการกำราบนะคะหรือว่าเปรียบกับว่าเขียนเสือให้วัวกลัวอะไรแบบนี้ส่วนผลพลอยได้ค่ะของการดำเนินคดีนี้เนี่ยก็คือการส่งสัญญาณไปยังข้าราชการทุกคน
อืมครับ
ไม่ว่าตำแหน่งจะเล็กหรือว่าใหญ่ รัฐบาลเนี่ยตอนนี้เขาเอาจริงกับการปราบปรามคอร์รัปชันคือถ้าใครไม่เชื่อดูเรื่องนี้ไว้เป็นตัวอย่างได้เลยค่ะ
ครับ อืมครับคราวนี้เราเรามาลองดูกันนะครับว่านายโปซีไหลคนนี้เนี่ยเป็นใครมาจากไหนนะครับมีประวัติเป็นยังไง
อืม ค่ะ
แล้วก็ทำไมถึงจะต้องมาประสบชะตากรรมในลักษณะนี้นะครับ
อืม
ทั้งที่ ที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับชีวิตเนี่ยกำลังจะพุ่งถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับก็คือได้เป็นประธานาธิบดีนั่นเองนะครับนายโปคนนี้ปัจจุบันอายุ
ค่ะ อืม
หกสิบสี่ ปีแล้วนะครับเข้าสู่วงการเมืองด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของพรรคคอมมิวนิสต์จีนตั้งแต่สมัยเรียนหนังสืออยู่เลยนะครับแล้วก็เขาเนี่ยใช้เวลาในการไต่เต้าเนี่ยสามสิบ ปีนะครับเริ่มจากเป็นนายกเทศมนตรีผู้ว่าการมณฑลนะครับรัฐมนตรีแล้วก็สมาชิกโปลิตบูโรนั่นเองนะครับที่มีหน้าที่กำหนดนโยบายของประเทศนะครับ
อืม ค่ะ แล้วก็เขาเริ่มเป็นที่จับตามองครั้งแรกนะคะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม หลังจากได้รับเลือกให้เป็นรองเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ค่ะ แล้วก็ควบตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมืองต้าเหลียนด้วย ซึ่งเขาได้เปลี่ยนเมืองนี้ค่ะ จากการเป็นเมืองท่าที่เงียบเหงา ไม่มีใครสนใจ ให้กลายมาเป็นเมืองที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของจีน จากนั้นค่ะหน้าที่การเมืองของเขาเนี่ยก็เจริญรุดหน้า เรียกได้ว่าเป็นการก้าวกระโดดเลย กระทั่งได้เป็นหัวหน้าพรรคประจำมณฑลฉงชิ่ง แล้วก็กลายเป็นตัวเก่งค่ะ ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีต่อจากนายหูจิ่นเทาค่ะ
ครับแต่สิ่งที่หวังไว้ทั้งหมดนะครับก็ต้องพังทลายลงในพริบตาเลยนะครับเมื่อผู้บัญชาการตำรวจในมณฑลฉงชิ่งซึ่งเป็นลูกน้องคนสนิทของนายโปซีไหลเนี่ยลี้ภัยออกนอกประเทศนะครับเพราะว่ามีความผิดนะครับแต่แต่พอลี้ภัยออกไปเสร็จนะครับก็ออกไปแฉนายเก่าของตัวเองอย่างหมดเปลือกเลยนะครับว่านางกูไคไหลนะครับซึ่งเป็นภรรยาของนายโปเนี่ยเป็นคนสั่งฆ่านะครับมีก็มีการสมคบกับคนใกล้ชิดในครอบครัวนะครับไปสั่งฆ่านายเเขาเรียกว่านายนายนีลเฮวูดนะครับเป็นนักธุรกิจชาวอังกฤษนะครับเพราะว่าไปขัดผลประโยชน์กันนั่นเองนะครับและจากนั้นไม่นานนะครับนายโปก็ถูกตั้งข้อหาว่าคอร์รัปชันแล้วก็ใช้อำนาจหน้าที่ในทางมิชอบนะครับซึ่งข่าววงในระบุว่านายโปเนี่ยถูกกล่าวหาว่ารับสินบนเป็นเงินประมาณสัก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม
ยี่สิบ ล้านหยวนนะครับหรือประมาณหนึ่งร้อยล้านบาทบวกกับการยักยอกเงินหลวงไปอีกหกล้านหยวนหรืออีกประมาณสักสามสิบล้านบาทนะครับนั่นก็เลยทำให้อนาคตของนายโปเนี่ยดับวูบลงในทันทีเลยนะครับ
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะก็ว่ากันว่าการพิจารณาคดีนะคะที่จะเริ่มขึ้น คนที่น่าจะสบายใจที่สุดค่ะ ก็คือประธานาธิบดีสีจิ้นผิง เพราะว่าในช่วงปลายปีนี้ค่ะ
อืมครับ
พรรคคอมมิวนิสต์ของจีน เขาจะมีการเปิดประชุมค่ะ เพื่อที่จะหารือเรื่องของเศรษฐกิจ แล้วก็ประเด็นสำคัญสำคัญอีกหลายเรื่องเลย คือถ้าไม่มีนายโปเนี่ย นายสีจิ้นผิงนะคะ ก็จะสามารถดำเนินหน้านโยบายที่ตัวเองต้องการได้อย่างง่ายๆเลยค่ะ
อืมครับสำหรับการพิจารณาคดีที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นี่
อืม
ย้ายไปพิจารณาที่ศาลในเมืองจี้หนานมณฑลชานตงนะครับซึ่งอยู่ห่างไกลจากมณฑลฉงชิ่งเนี่ย
ค่ะ อืม
หลายพันกิโลเมตรเลยนะครับเหตุผลก็คือที่มณฑลฉงชิ่งนั้นแม้ว่านายโปซีไหลเนี่ยจะหมดอำนาจไปแล้วแต่อิทธิพลเขายังอยู่เยอะแยะมากมายเลยก็กลัวว่ากระบวนการจะไม่ยุติธรรมนั่นเองนะครับเอาละครับพักกันสักครู่ครับกลับมาเกาะกระแสโลกในช่วงที่สองครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม